นักศึกษาหนุ่มชาวเกาหลีใต้วัย 22 ปี เดินทางออกจากบ้านด้วยความฝันว่าจะได้งานดีในต่างประเทศ แต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขากลับถูกพบเป็นศพในรถยนต์สีดำบนภูเขาโบกอ เมืองกำปอดประเทศกัมพูชา เรื่องนี้กำลังกลายเป็นหนึ่งในเหตุสะเทือนใจที่สุดของเกาหลีใต้ในปี 2025
เหยื่อมีนามสกุลว่าพักอายุเพียง 22 ปี เขาออกจากบ้านที่จังหวัดคยองซังเหนือบอกครอบครัวว่าจะไปงานนิทรรศการหางานที่กัมพูชา วันที่ 17 กรกฎาคมเขาเดินทางออกจากประเทศ และวันที่ 8 สิงหาคม ร่างของเขาถูกพบในรถยนต์สีดำคันหนึ่งใกล้ภูเขาบก เจ้าหน้าที่ระบุ เขาเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้น ซึ่งไม่ใช่เพราะโรค แต่เป็นเพราะการทรมานอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเขาถูกล่อลวงด้วยงานต่างประเทศค่าตอบแทนสูง งานที่ดูง่ายไม่ต้องใช้ทักษะ และบางรายถึงขั้นออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ฟรี เมื่อเหยื่อเดินทางถึงกัมพูชา ทุกอย่างเปลี่ยนไป พาสปอร์ตถูกยึด โทรศัพท์ถูกยึด เขาถูกกักขังและบังคับให้ทำงานในเครือข่ายฉ้อโกงออนไลน์ Voice Phishing Romance Scam Crypto Fraud นี่คือขบวนการค้ามนุษย์ยุคดิจิทัลที่แฝงตัวเป็นเรื่องหลอกลวง หนึ่งสัปดาห์หลังจากเขาเดินทาง ครอบครัวได้รับสายจากชายแปลกหน้าในกัมพูชา พูดภาษาเกาหลีสำเนียงจีน เขาเรียกค่าไถ่ 50 ล้านวอน หรือประมาณ 38,000 ดอลลาร์ เขากล่าวเพียงว่า ลูกชายคุณสร้างปัญหา และหลังจากนั้นสายก็ถูกตัดไปตลอดกาล เจ้าหน้าที่สงสัยว่ามีชาวจีน 3 คนอยู่เบื้องหลังการสังหาร โดยชายชื่อหลี่วัย 34 ปี ถูกระบุเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก หลี่เคยเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มผสมยาเสพติดในย่านแดซีดงกรุงโซล เขาเชื่อมโยงกับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีทั้งการค้ายา การฟอกเงินและการบังคับใช้แรงงาน
กรณีนี้สั่นสะเทือนทั้งประเทศเกาหลีใต้ กระทรวงการต่างประเทศเรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาเข้าพบ เพื่อแสดงความไม่พอใจอย่างร้ายแรง และเรียกร้องให้ทางกัมพูชาร่วมมือเต็มที่ในการสอบสวน เกาหลีใต้ออกคำเตือนพิเศษ ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปกัมพูชา โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับข้อเสนองานค่าตอบแทนสูงผิดปกติ
ตำรวจเกาหลีใต้พยายามประสานงานเพื่อชันสูตรศพร่วม แต่ทางกัมพูชาระบุว่าทุกขั้นตอนต้องผ่านกระบวนการช่วยเหลือทางกฎหมายร่วมกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งกินเวลาเป็นเดือน และซับซ้อนทางเอกสาร หน่วยงาน KNPA ของเกาหลี จึงวางแผนจะจัดตั้ง Korean Desk ภายในสถานีตำรวจกัมพูชา เพื่อช่วยเหลือคนเกาหลีโดยตรง และผลักดันการสืบสวนให้รวดเร็วขึ้น
เบื้องหลังการตายของนายพัก สะท้อนปัญหาที่ลึกกว่าคดีฆาตกรรม
รายงานจาก Amnesty International ชี้ว่า มีศูนย์หลอกลวงหรือ scam compound อย่างน้อย 53 แห่งในกัมพูชา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ การทรมานและการกักขังแรงงานต่างชาติอย่างเป็นระบบ และที่น่าตกใจคือ รายงานบางฉบับกล่าวหาว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนรู้เห็นเป็นใจ
จากปี 2022 ถึงสิงหาคม 2025 จำนวนชาวเกาหลีที่ถูกควบคุมตัวในกัมพูชา พุ่งจาก 17 คดี เป็น 330 คดี และคดีของพักกลายเป็นสัญลักษณ์ของกับดักโลกออนไลน์ ที่เริ่มจากคำว่างานดี รายได้สูง แต่จบลงด้วยความตาย นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะในยุคที่โลกออนไลน์เปิดประตูให้ทุกคนเดินทางได้เพียงปลายนิ้ว เราอาจไม่รู้เลยว่า ประตูบานนั้นจะพาเราไปที่ใด Decode News รายงาน